สวัสดีครับ เล่าหิมสนามกลับมาเจอกันครับ ใน EP นี้นะครับผมอยากจะคุยฟังถึงเรื่องของ เหตุผลว่าทำไม Big Team นะครับใน ทวีปเอเชีย นะครับที่เพิ่งจะแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ 2 เสร็จสิ้นลงไปเนี่ยถึงไม่ยอมผ่อนทีมถึงแม้ว่าทีมจะเข้ารอบไปแล้วก็ตามนะครับ3ทีมที่เขายกตัวอย่างมานั่นก็คือทางด้านของทีมเกาหลีใต้นะครับเกาหลีใต้เล่นในกลุ่ม H นะครับ ผลงาน 6 นัดเนี่ยชนะ 5 เสมอ 1 เสมอคือการไปเสมอเลบานอนนะครับเข้ารอบเป็นอันดับ 1 ทีมที่ 2 ก็คือญี่ปุ่น ญี่ปุ่นผลงานยอดเยี่ยมมากนะครับ 8 นัดชนะรวดนะครับ 24 แต้มเต็มยิงได้ถึง 44 ประตู และชาติที่ 3 นั่นก็คือทางด้านของออสเตรเลีย ออสเตรเลียผลงานเท่ากับญี่ปุ่นเลยนะครับ 8 นัด 24 แต้มเต็ม ไม่มีเสมอไม่มีแพ้นะครับ แต่ผลงานของการยิงประตูอาจจะน้อยกว่าญี่ปุ่นนิดนึง ทั้ง 3 ชาตินี้ไปฟุตบอลโลกมาแล้ว เรียกว่าขาประจำบอลโลกเป็นตัวแทนของทวีปเอเชียเลยนะครับ อย่างเกาหลีใต้นี่เป็น record ด้วยนะครับ ไปบอลโลกมา 10 สมัย เทียบเท่าสเปนเลยนะครับที่ไปบอลโลกมาประมาณขนาดนี้นะครับ แล้วก็ผลงานในฟุตบอลโลกดีที่สุดก็คือเข้าไปถึงอันดับ 4 นะครับในสมัยที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพ สมัยฟุตบอลโลกล่าสุดนะครับที่รัสเซียเมื่อ 2018 ผลงานฮือฮามากนะครับ เอาชนะเยอรมันได้ ส่วนญี่ปุ่นเองนะครับ ไปฟุตบอลโลกมาแล้ว 5 สมัย ผลงานดีที่สุดก็คือเข้าถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ อย่างฟุตบอลโลกล่าสุดนี้ก็เช่นกันนะครับ ตามโคลัมเบียเข้าไป ส่วนออสเตรเลียครับพอย้ายโซนมาจากโซนโอเชียเนียมาอยู่โซนเอเชีย ก็ไปฟุตบอลโลกรวมแล้วทั้ง 2 โซนนะครับ ตอนที่เขาคัดเลือกเนี่ยไปมาแล้วทั้งหมด 5 สมัยด้วยกัน เขามีเคล็ดลับครับว่าทำไมถึงไม่ยอมผ่อน ไม่ยอมแผ่ว ไม่ยอมหยุดนะครับที่จะแข่งขันถึงแม้ว่ารอบคัดเลือกที่ผ่านมาเป็นเพียงแค่รอบคัดเลือกรอบที่ 2 ก็ตามนะครับ เหตุผลมีอยู่ 4 ข้อครับ ข้อแรกนั่นก็คือเรื่องของการที่ เขามีความเป็นมืออาชีพ ตั้งแต่สมาคมและตัวของผู้ฝึกสอนและตัวนักเตะด้วย เรียกว่าทุกส่วนทุกภาคส่วนมีความเป็นมืออาชีพ นะครับ ข้อที่ 2 นั่นก็คือเรื่องของการที่เขาสร้างแรงบันดาลใจ เขาสร้างความรู้สึกที่ เมื่อเวลานักฟุตบอลติดทีมชาติแล้วเนี่ยจะต้องมีความภูมิใจเป็นเกียรตินะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลามีโอกาสในการที่จะเข้าไปเป็นนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติ นักเตะที่อยู่ในชาติเหล่านี้เนี่ยเขาจะมีความภูมิใจและเล่นอย่างเต็มที่ เพราะอะไร เพราะมันโยงไปถึงข้อที่ 3 ข้อที่ 3 นั่นก็คืออะไรครับ นั่นก็คือการที่เขามีตัวเลือกที่เยอะ เพราะฉะนั้นนักเตะถ้า ชาติไหนที่มีตัวเลือกที่เยอะ นะครับ มีนักเตะที่มีตัวเลือกให้กับทีมชาติได้เยอะเนี่ย นั่นจะส่งผลถึงเรื่องของการที่ทำให้ เขาก็สามารถที่จะมีผลงานที่ดีและในขณะเดียวกัน นักเตะที่มีโอกาสติดธงหรือว่าเป็นนักเตะทีมชาติไปแล้วเนี่ย เขาก็ยิ่งจะต้องพยายามรักษาโอกาสเพราะว่ามีตัวแข่งขันเยอะ และข้อสุดท้ายครับ ข้อนี้สำคัญ ที่เขาไม่ยอมผ่อนเลยทุกครั้งเวลาเขาเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกไม่ว่าจะเป็นรอบไหนก็ตามนั่นก็คือเรื่องของอันดับของชาติของเขา อย่างฟุตบอลเองเขาก็เรียกว่าเป็น FIFA Ranking อันดับฟุตบอลโลกในฟีฟ่ามีผลต่อเรื่องของการที่จะทำให้เวลาไปแข่งในทัวร์นาเมนต์ไหน จะได้เปรียบ นะครับยิ่งถ้าอยู่อันดับสูงๆก็จะอยู่ใน กลุ่มหรือว่าอยู่ในโถที่มีโอกาสที่จะเจอกับคู่แข่งที่ด้อยกว่า โอกาสเข้ารอบลึกๆก็สูง ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างฟุตซอลไทยของเรานะครับผลงานโดดเด่นมากในฟุตซอลโลกนะครับ รอบคัดเลือกรอบที่เขาจับสลากที่ผ่านมาที่ต้องไปเตะที่ลิทัวเนีย ฟุตซอลไปด้วยในฐานะถูกจับให้อยู่ในโถที่2นะครับอันนี้คือสิ่งที่ถึงบอกว่ามีความน่าสนใจกับเรื่องของความคิดแบบนี้ลองดูครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยทั้ง4วิธีการเนี่ยมันไม่ได้ยากเลย จะทำกันหรือเปล่าล่ะนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกัน เล่าทีมสนามวันนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ